อยากพักเงินระยะสั้นแถมได้ผลตอบแทนที่แน่นอน แต่จะลงทุนอะไรดี UOBAM เสนอทางเลือกที่น่าสนใจ กองทุนเปิดยูไนเต็ดพันธบัตรรัฐ หก เดือน สามสิบเจ็ด ยู จี หก เอ็ม สามสิบเจ็ด ที่มาพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่คาดการณ์ได้ IPO ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้น บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB ประเทศไทย จำกัดหรือบลจ UOB กำลังเปิดให้จองซื้อหน่วยลงทุนครั้งแรก IPO สำหรับกองทุน ยู จี หก เอ็ม สามสิบเจ็ด กองทุนนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการพักเงินระยะสั้นประมาณ หก เดือน โดยมีประมาณการผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ้างอิงจากอัตราผลตอบแทนที่เสนอโดยผู้ออกตราสารณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนาดของโครงการอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ราคาเสนอขายอยู่ที่หน่วยละ สิบ บาท และเริ่มต้นลงทุนเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น กองทุน ยู จี หก เอ็ม สามสิบเจ็ด จัดอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงระดับ สาม ซึ่งถือว่าเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำเหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากกองทุนนี้จะเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้ที่กระทรวงการคลังหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ออกผู้รับรองผู้รับอาวัลหรือผู้ค้ำประกันรวมกันไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน และเงินลงทุนส่วนที่เหลือล่ะ ส่วนที่เหลือจะนำไปลงทุนในตราสารหนี้และหรือเงินฝากของสถาบันการเงินหรือธนาคารที่มีกฎหมายเฉพาะจัดตั้งขึ้นนอกจากนี้กองทุนอาจลงทุนในหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินอื่นๆตามที่สำนักงานคณะกรรมการกลตกำหนดหรือเห็นชอบเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนแต่โดยรวมแล้วจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับที่ลงทุนได้ Investment Grade เพื่อความมั่นคงของเงินลงทุน กองทุนนี้ใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบ buy-and-hold คือจะถือทรัพย์สินที่ลงทุนไว้จนครบอายุโครงการประมาณ หก เดือนซึ่งช่วยลดความผันผวนของพอร์ตลงทุนได้ ที่สำคัญ กองทุน ยู จี หก เอ็ม สามสิบเจ็ด ไม่มีค่าธรรมเนียมการขาย หรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน เมื่อกองทุนครบกำหนดอายุโครงการจะทำการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ โดยจะสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนไปยังกองทุนรวมตลาดเงินเช่นกองทุนเปิด UOB Sure Daily ชนิดเพื่อผู้ลงทุนทั่วไป ยู โอ บี หรือกองทุนรวมตราสารหนี้อื่นๆที่บลจ UOB เปิดให้บริการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนโดยจำนวนหน่วยลงทุนที่ผู้ถือหน่วยลงทุนจะได้รับจะคำนวณจากราคาขายหน่วยลงทุนของกองทุนปลายทางณวันที่ทำการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนโดยอัตโนมัติของกองทุนต้นทางซึ่งการสับเปลี่ยน ย่นนี้จะเป็นไปตามคำแนะนำของผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนภายใต้กรอบที่บลจ UOB กำหนด แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนสงสัยการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนไปยังกองทุนอื่นอัตโนมัติอาจจะไม่ตอบโจทย์นักลงทุนทุกคนหากนักลงทุนต้องการนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวการสับเปลี่ยนไปยังกองทุนรวมตลาดเงินอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดคุณคิดเห็นอย่างไรกับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนอัตโนมัติเมื่อกองทุนครบกำหนดอายุ ลองแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สำหรับข่าวสารตลาดทุนอื่นๆสามารถติดตามได้ที่ช่องทางของมิติหุ้น เว็บ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไมทีหุ้น ดอท คอม สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไมทีหุ้น ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน ออฟฟิเชียล เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทยูทูบ ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน ออฟฟิเชียล เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ TikTok ดับเบิลยู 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 ดอททิกตอก ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอททิกตอก ดอท คอม สแลช ไมทีฮุน